วันนี้จะพามาดูเป็นตัวนี้นะคะ Corolla Cross หนึ่งจุดแปด เอช วี Premium อันนี้เข้าใหม่เลยนะคะ สวยๆ กระจกมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูภายในนะคะ ตัวนี้จะได้เป็นระบบ Push Start Smart Entry ด้วย เป็นเบาะหนังค่ะสีน้ำตาลภายในสวยมาก พวงมาลัยเป็น Multifunction นะคะ ระบบ Push Start
พลเรือตรีธีรเกียรติ ทองอร่าม รองผู้บัญชาการป้องกันชายแดนกองทัพเรือ
แอร์ปรับอิสระซ้ายขวานะคะ แยกองศาได้
มออำเภอพระนครจังหวัดจันทบุรี
ภายในจะได้เป็นสีน้ำตาลสวยๆแบบนี้เลยค่ะ
ไปเจ้าหน้าที่
มีที่พักแขนที่วางแก้วนะคะ ด้านหลังก็จะมีแอร์ห้องโดยสารให้ด้วย
ป้องกันช่วยเหลือประชาชนและบรรเทาสาธารณภัย
สวยมากจริงๆค่ะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับระบบ Kick Activate ค่ะ สามารถเตะเปิดได้นะคะ ถ้าสนใจทักเข้ามาสอบถามคุยรายละเอียดกันได้นะคะ ออกรถแค่เพียงศูนย์บาทเท่านั้นค่ะ